จากกว่าทศวรรษของความร่วมมือระดับเจ้าหน้าที่ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกัน ระหว่างไทยและประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคเอเชีย ประเทศไทยเห็นประโยชน์จากการดำเนินการในเรื่องนี้ จึงได้หยิบยกมาผลักดัน ยกระดับสู่ระดับรัฐมนตรี จนเกิดแผนปฏิบัติการแม่น้ำโขงปลอดภัย หรือเซฟแม่โขง แผนปฏิบัติการเป็นรูปธรรมครั้งแรก จากความร่วมมือ 4 ประเทศ คือ จีน สปป.ลาว เมียนมา และไทย และไทยยังผลักดันให้เชิญกัมพูชาและเวียดนามเข้าร่วมเป็น 4+2 เท่ากับ 6 ประเทศ รวมทั้งผู้สังเกตการณ์คือสำนักงานป้องกันยาเสพติดและปราบปรามอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ หรือ UNODC และออสเตรเลีย แผนปฏิบัติการแม่น้ำโขงปลอดภัย จากการประชุมเจ้าหน้าที่ระดับอาวุโสและระดับรัฐมนตรีเมื่อ 16-17 ธันวาคม 2558 ที่เชียงใหม่ มี 3 ระดับเชื่อมโยงกัน คือ 1. ระดับชาติ ซึ่งแต่ละประเทศจะบรรจุไว้ในแผนประเทศ 2. ระดับรอยต่อ คือแผนความร่วมมือระหว่างประเทศที่มีพรมแดนติดต่อกัน 3. ระดับ 6 ประเทศ คือแผนความร่วมมือภาพรวมในระดับภูมิภาค แผนปฏิบัติการแม่น้ำโขงปลอดภัยระยะ 3 ปี เน้นแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำและแม่น้ำโขงที่เป็นรูปธรรม โดยแบ่งพื้นที่เป็น 3 วง คือ วงใน แหล่งผลิตยาเสพติด วงกลาง เป็นพื้นที่ลำเลียงยาเสพติด และวงนอก พื้นที่นำเข้าสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ มุ่งเน้นการสกัดกั้นสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ไม่ให้เข้าไปยังแหล่งผลิต และสกัดกั้นยาเสพติดออกจากแหล่งผลิต กำหนดแผนปฏิบัติการ 6 แผน คือ แผนควบคุม สกัดกั้นสารตั้งต้น เคมีภัณฑ์ แผนสกัดกั้น การลำเลียงยาเสพติดผ่านแม่น้ำโขงและพื้นที่สำคัญ แผนสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดทางบก แผนสืบสวนปราบปรามกลุ่มผลิตและค้าที่สำคัญ แผนสนับสนุนมาตรการและการพัฒนาพื้นที่ แผนพัฒนาการบริหารจัดการและอำนวยการ ไทยเป็นเจ้าภาพ 6 เดือนแรก และจีนเป็นเจ้าภาพ 6 เดือนหลังของปี 2559 และการจัดตั้งศูนย์ประสานงานในทุกประเทศเชื่อมโยงกัน การดำเนินการตามแผนแม่น้ำโขงปลอดภัย เป็นความก้าวหน้าของการร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดระหว่างประเทศ ที่ UNODC ยกย่องความพยายามของไทย ในการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ ที่นำไปสู่การปฏิบัติเห็นผลจริง และจะนำไปเสนอเป็นต้นแบบที่จะเผยแพร่ไปยังประเทศอื่น ๆ ในการประชุมระดับใหญ่ขึ้นไป ณ ที่ประชุมคณะกรรมาธิการยาเสพติด CND สมัยที่ 59 วันที่ 14-22 มีนาคม 2559 ณ กรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย และการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยพิเศษด้านยาเสพติด อันแกส วันที่ 19-21 เมษายน 2559 ณ นครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ทำให้ประเทศไทยได้รับการยอมรับในฐานะเป็นผู้นำในเรื่องนี้